สวัสดีจ้า เลาะไฮ่เลาะนาคือเก่าจ้ะ เบิ่งข้าวงามแต่หม่องเดียวนี่ล่ะ มาแม่ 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 เร็วๆ โอ้ย ข้าวกำลังซอด งามแต่หม่องเดียวข้าวนี่ น้ำก็มีแต่หม่องเดียว ฝั่งนี้ก็บ่มีข้าวจ้ะ หม่องหั้นก็เพิ่นเอาหน้าดินออก ข้าวเพิ่นก็เลยบ่งาม พู้น ผู้บ่าว ลาวไปปั้นคันแทลาวอยู่หม่องเก่าพู้นน่ะ <laughs> ปั้นคันแทจั่งใดก็บ่อยู่ ปั้นแล้วปั้นอีก มาเบิ่งยามใดก็ขาดอีกแล้ว ลาวว่า ก็สิพอได้เล็มได้หยังนำเพิ่นอยู่ มันบ่งามก็จักสิว่าจั่งใดดอก หญ้าหลาย ปีนี้ฝนบ่ดี เพิ่นอยากแล้งทางนี้เนาะ เพิ่นอยู่ทางโนนแฮงโพด ฝนก็บ่ดี หม่องใดมีหน้าดินเก่าๆ เพิ่นก็ยังสิงามอยู่ หม่องใดบ่มีหน้าดินเก่าบ่งามเลยข้าว หม่องว่างๆ นั่นก็มาตัดหว่างใหม่ๆ นี่ล่ะ มันบ่มีข้าวตัดถิ่มเลย บ่ได้เอาไว้ หญ้าหลาย โอ้ย คันแทนาก็จนบ่มีล่ะพี่น้องเอ้ย คันแทนา คันแทนาคันใหญ่ๆ หายเบิด บ้านใดเป็นคือกันบ่ ฝั่งทางเฮานี่ คันแทนานี่บ่เคยขุด บ่เคยอันนี้จักเทื่อเด้ อยู่จั่งใดอยู่จั่งซั้น แต่ฝั่งทางนี้ซันปานหยัง จักสิว่าแนวใดเนาะ คนมักขุดคันแทนากับคนบ่มักซั้นแหล้ว อยากให้มันคันใหญ่ๆ ได้ย่างดีๆ นี่ล่ะ ข้าวกำลังซอด กำลังออกรวง หม่องใดเพิ่นงามเพิ่นก็ออกก่อน หม่องใดบ่งามก็ช้าแหน่ โอ้ย พอได้เล็มนำเพิ่นอยู่ ของหมู่เพิ่นก็บ่เท่าใดคือกันล่ะ คือกันเบิดล่ะ นาแถบเดียวกัน บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากเฮ็ดนาปีนี้ ฝนบ่ค่อยดี คันแทเพิ่นหม่องเพิ่นมาปั้น เป็นตาอยากหัว คันแทอ้ายคือปั้นบ่อยู่ เพิ่นว่า เมียนี่ก็บ่ทนหัว มายามใดก็หัวแต่คันแทเพิ่นหม่องเก่าๆ นี่ล่ะ